สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mystic Zodiac Whisper กระซิบจากดวงดาว วันนี้เราจะมาพูดถึงคำทำนายของชาวราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคมครับ ก่อนเริ่มการทำนาย อย่าลืมกด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และถ้าคำทำนายนี้ตรงใจ กดไลค์และกดแชร์บอกต่อให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักด้วยนะครับ เอาล่ะครับ ไปฟังคำทำนายของชาวราศีกันย์กันเลย สำหรับชาวราศีกันย์ การเงินในครึ่งเดือนหลังนี้ มีแนวโน้มที่สดใสขึ้นกว่าเดิมครับ รายรับที่คาดหวังมีโอกาสเข้ามา บางคนจะได้เงินจากงานเสริม หรือจากการช่วยเหลือของผู้ใหญ่ อย่างไรก็ตาม ยังมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง การพัฒนาตนเอง หรือเรื่องครอบครัวเข้ามาอยู่บ้าง ทำให้เงินที่ได้มายังไม่เหลือเก็บมากนะครับ คำแนะนำคือ ควรแยกเงินเก็บไว้ต่างหากตั้งแต่ต้น จะช่วยให้คุณควบคุมการใช้จ่ายได้ดียิ่งขึ้นครับ ด้านการงาน ช่วงนี้ถือว่าโดดเด่นเลยทีเดียว โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ หรือการแก้ปัญหาซับซ้อน คุณจะได้รับคำชมและการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานหรือผู้ใหญ่ บางท่านอาจมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องการปรับตำแหน่ง การเลื่อนขั้น หรือได้รับโอกาสใหม่ๆที่ท้าทายความสามารถ แต่ก็ต้องเตรียมใจเรื่องความกดดันและภาระที่มากขึ้นด้วยครับ สุขภาพของชาวราศีกันย์ ในช่วงนี้ต้องใส่ใจระบบทางเดินอาหาร และการพักผ่อนเป็นพิเศษ อาจมีอาการปวดท้อง ท้องอืด หรืออ่อนเพลียจากการทำงานหนัก การจัดเวลานอน และทานอาหารที่ย่อยง่าย จะช่วยลดปัญหาได้ดีครับ และอย่าลืมหาเวลาพักใจ ทำสิ่งที่ชอบเพื่อเติมพลังให้ตัวเองด้วย ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้อาจมีเหตุให้ต้องคุยกันเรื่องสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องอนาคต หรือการวางแผนชีวิต บางครั้งอาจมีความเห็นไม่ตรงกัน แต่ถ้าคุยด้วยเหตุผลก็จะผ่านไปได้ครับสำหรับคนโสด มีเกณฑ์เจอคนใหม่ที่เข้ามาผ่านงาน หรือสังคมการเรียนรู้ เขาอาจเป็นคนที่ดูอบอุ่น น่าเชื่อถือ และค่อยๆทำให้คุณรู้สึกสบายใจเมื่อได้อยู่ใกล้ครับ ครึ่งเดือนหลังกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีกันย์ ถือว่าเป็นช่วงที่มีพลังงานบวกทั้งการเงินและการงาน การเงินเริ่มดีขึ้น การงานโดดเด่น แต่สุขภาพยังต้องดูแล ความรักก็มีพัฒนาการที่ดีถ้าเปิดใจคุยกันอย่างตรงไปตรงมาครับ นี่คือคำทำนายของชาวราศีกันย์โดยกระซิบจากดวงดาว ขอให้ทุกท่านใช้สติ และพลังบวกนำทางชีวิตไปสู่สิ่งดีๆ ที่รออยู่ และพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ